ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับวันนี้มาพบมาพอเดี๋ยวตอนกลางคืน
เบิ่งแสงเบิ่งแสง
midnight ครับ midnight เอฟ ซี คอมาครับ เอฟ ซี จะหลายๆประเทศคอมาว่าอย่าเบิ่งสร้างทิวจูดบั้งไฟตะไลไม้ไผ่ตอนกลางคืนครับเพิ่นจะเบิ่งแสงครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวดมลูกดกจัดเฮอเลยครับ สร้างทิวครับสวัสดีครับสร้างทิวครับสวัสดีครับไฟอาจจะเนี่ยกล้องเด้ออ่าสร้างทิวเสื้อเสื้อลายสะเลาะครับมื้อนี้
สวัสดีครับ มืดจังเลยครับ พรจีเกมครับ
อยู่เด้ออาสมทันฤาษีน้อยครับมื้อนี้กลางค่ำคืนครับ มาเห็นเพิ่นจูดทิมบ้างหนึงแล้วครับ มาไม่ทันมาไม่ทันครับพี่น้องครับบางไงนี่อย่าไปจูดสิเด้อนี่
จักก่อนเข้าเหลืองเนี่ยจังละมือเลย
บ่
ที่เขามาตำที่เกียไอ้มังผูนะ
โอ้มาพี่น้องไปเบิ้งน้ำเดียวครับวันนี้
จุดใดนะครับยามนี้เข้าเหลืองจุดนี้ใดเด้
<laughs> ตรงนี้ฝนตกครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องต่างประเทศเพิ่นพอมาจะเบิ่งหลายครับพี่น้องก็เลยจัดเถอะครับพี่น้องตามคำขอเลยเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ่าวโดมลูดก official ด้วยครับพี่น้องเด้อ
อันตรายอยู่นะครับเพราะว่ามันอัดไว้เห็น
นำไปครับพี่น้องนำไป
พร้อมครับ
อ่าดูแล้วครับจุดกลางคืนครับเป็นการจุดกลางคืนครับพี่น้องครับอ่าไฟอาจจะเนี่ยกล้องเด้ออ่าสร้างทิวเสื้อเสื้อลายสะเลาะครับวันนี้
พรจีเกมครับ
อยู่เด้ออาสมทันฤาษีน้อยครับวันนี้กลางค่ำคืนครับ มาเห็นเพิ่นจูดทิมบ้างหนึงแล้วครับ มาไม่ทันมาไม่ทันครับพี่น้องครับบางไงนี่อย่าไปจูดสิเด้อนี่
จักก่อนเข้าเหลืองเนี่ยจังละมือเลย
บ่
ที่เขามาตำที่เกียไอ้มังผูนะ
โอ้ขึ้นครับเป็นการจุดกลางคืนครับพี่น้องครับอ่า ครับช่างทิวครับสวัสดีครับไฟอาจจะเนี่ยกล้องเด้อ
สวัสดีครับ อะไรครับ
อ่าช่างทิวเสื้อเสื้อลายสะเลาะครับมื้อนี้
พรจีเกมครับ
อยู่เด้อ อาสมทันฤาษีน้อยครับมื้อนี้ กลางค่ำคืนครับมาเห็นเพิ่นจูดทิมบ้างหนึงแล้วครับมาไม่ทัน มาไม่ทันครับพี่น้องครับ บางไงนี่ นี่ครับ พี่น้องต่างประเทศเพิ่น พอมาจะเบิ่งหลายครับพี่น้อง ก็เลยจัดเถอะครับพี่น้องตามคำขอเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ่าวดมลูกดก official ด้วยครับพี่น้องเด้อ
อันตรายอยู่นะครับเพราะว่ามันอัดไปเห็น
นำไปครับพี่น้องนำไป
พร้อมครับ
อ่า ดูแล้วครับจุดกลางคืนครับเป็นการจุดกลางคืนครับพี่น้องครับ อ่า
เงาอัดไปถึง
โอ้มีได้ซับครับพี่น้องครับโอ้โหได้การอยู่ครับได้การอยู่ เห็นเสียง ได้การเลยครับมื้อนี้ พอดีมาพบพอดีครับพี่น้องครับโดยบังเอิญครับวิธีนัดเนี้ยเดี๋ยวได้ครับมื้อนี้
จุดบังเล็กนี่โทรหา
เออเดี๋ยวจุดบางนั้นโทรบอกเด้อ โอ้ได้การครับพี่น้องครับ เห็นเสียง มีมามีมาบเลย บรรยากาศฝนก็จะตกเนี่ยเอ็ดบังผู้เสื้อบุญเดือนซีบ่
บุญกระถิ่น
โอ้บุญกฐิน เอ็ดจากบาง
นี่ที่เปียเสียงเล็บไปเลยเพราะว่ามัน พี่น้องตะวิแม่น้ำตะวิ
บ่ โอ้ โอ้ได้เห็นแล้วครับพี่น้อง อันนี้ไม้เอ็ดบังผู้ละ คือไม้ต่อ
ไม่ตัว
ว่า ไม้ต่อ บางไงจู้มือเลยว่าบางไงนะ
น่าจะโทรว่าน่าจะ
บ่
มีเกินสองสามมื้อดอก
ไม่เอาคืนติ
นู่นมีคือมันจะเกิดลมกา
บ่ <laughs>
มันมีเห็นไม่ได้หมดเลย
อ่า อ่านั่นเลยก็ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวดมลูดกและกะสร้างเที่ยวครับ
ครับ
ได้อำลาพระจากไปก่อน ขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดมลูกดก official ครับวันนี้มาพบมาพอเดี๋ยวตอนกลางคืน
เบิ่งแสงเบิ่งแสง
midnight ครับ midnight เอฟ ซี คอมาครับ เอฟ ซี จะหลายๆประเทศคอมาว่าอย่าเบิ่งช่างทิวจูดบั้งไฟตะไลไม้ไผ่ตอนกลางคืนครับเพิ่นอย่าเบิ่งแสงครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวดมลูกดกจัดเฮอเลยครับ ช่างทิวครับสวัสดีครับช่างทิวครับสวัสดีครับไฟอาจจะเนี่ยกล้องเด้อ
สวัสดีครับ อะไรครับ
อ่าช่างทิวเสื้อเสื้อลายสะเลาะครับมื้อนี้
พรจีเกมครับ
อยู่เด้อ อาสมทันฤาษีน้อยครับมื้อนี้ กลางค่ำคืนครับมาเห็นเพิ่นจูดทิมบ้างหนึงแล้วครับมาไม่ทัน มาไม่ทันครับพี่น้องครับ บางไงนี่อย่าไปจูดสิเด้อนี่
จักก่อนเข้าเหลืองเนี่ยจักละมือเลย
บ่
ที่เขามาตำที่เกียร์ไอ้ต้องผูกนะ
โอ้ อ่ะพี่น้องไปเบิ้งน้ำเดียวครับ วันนี้
จูดใดนะครับยามนี้เข้าเหลืองจูดมีใดเด้
<laughs> ตรงนี้ฝนตกครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องต่างประเทศเพิ่น ขอมาจะเบิ้งหลายครับพี่น้อง ก็เลยจัดเถอะครับพี่น้องตามคำขอเลย เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานบ่าวดมลูกดก official ด้วยครับพี่น้องเด้อ
อันตรายอยู่นะครับเพราะว่ามันอัดไปถึง
นำไปครับพี่น้องนำไป
พร้อมครับ
อ่า ดูนะครับจุดกลางคืนครับเป็นการจุดกลางคืนครับพี่น้องครับ อ่า
ปื้มแล้วปื้มแล้ว
ลงแล้วครับพี่น้องครับลงแล้วครับ โอ้หู้เรื่องครับแสดงว่าไม่ได้ซับบ่
มีได้ซับไหมหาวอัดไปถึง
โอ้ไม่ได้ซับครับพี่น้องครับโอ้โหได้การอยู่ครับได้การอยู่ เห็นเสียง ได้การเลยครับมื้อนี้ พอดีมาพบพอดีครับพี่น้องครับโดยบังเอิญครับวิธีนัดเนี้ยเดี๋ยวได้ครับมื้อนี้
เดี๋ยว จุดบังเล็กนี่โทรหา
เออเดี๋ยวจุดบางนั้นโทรบอกเด้อ โอ้ได้การครับพี่น้องครับ เห็นเสียง มีมามีมาบเลย บรรยากาศฝนก็จะตกเนี่ยเอ็ดบังผู้เสื้อบุญเดือนซีบ่
บุญกฐิน
โอ้บุญกฐิน เอ็ดจากบาง
เนี่ยที่เกี่ยวห่วงเย็บไปเรื่อยๆเพราะว่ามัน พี่น้องตะวิแม่น้ำตะวิ
บ่ โอ้ โอ้ได้เห็นแล้วครับพี่น้อง อันนี้ไม้เอ็ดบังผู้ละ คือไม้ต่อ
ไม่ตัว
ว่าไม้ต่อ บางไงจู้มือเลยว่าบางไงนะ
น่าจะโซ่ว่าน่าจะ
บ่
มีเกินสองสามมื้อดอก
ไม่เอาคืนติ
นี่มีคือมันจะเกิดลมกลาง
บ่ <laughs>
มันมีเห็นไม่ได้หมดเลย
อ่า อ่านั่นเลยก็ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามาให้เกียรติติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมบ่าวดุมลูดกและกะสร้างเที่ยวครับ
ครับ
ได้อำลาพระจากไปก่อน ขอขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับ